สวัสดีค่ะ เรามาถักลายนี้นะคะ ลายพัดนะ ลายพัดสลับซ้ายขวานะคะเนี่ยสลับ ลายพัดแบบ สลับหน้าสลับหลังอย่างนี้นะคะ สลับกันไปอย่างนี้นะคะ อันนี้ด้านหลัง อันนี้ด้านหน้านะคะ สลับไปอย่างนี้นะคะ เพื่อเอาไปทำเป็น ผ้าพันคอหรือว่าเป็นชายผ้าก็ได้นะคะ มาเริ่มทำกันเลยค่ะ เราใช้ไหม สีส้มอย่างนี้นะคะ แล้วก็ใช้เข็มนะคะ เราใช้เข็ม หนึ่งจุดเก้าศูนย์ เอ็ม นะคะ แล้วก็กรรไกรนะคะ ก้ามปูนะ ไว้ตัดเศษไหมนะคะ อ่ะ เรามาเริ่มทำนะคะ ขั้นตอนแรกเราทำจากจุดนี้ก่อน นะคะ สิบแปดหลักนะคะ เราทำในนี้สิบแปดหลักนะ เราทำวงกลม นะคะ อย่างนี้นะ ถักโซ่ นะคะ ถักโซ่แปดนะคะ ล็อกไว้ก่อน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด นะคะ แล้วเรามาลงจุดนี้ นะคะ แล้วก็ถัก ขึ้นไปนะคะ หนึ่ง สอง สาม นะคะ พันหัวเข็มลง เราถักลงไปในนี้ สิบแปด หลักนะคะ สอง อันนี้สองแล้วนะคะ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด เราจะเอาเล็กกว่านี้ก็ได้นะคะ นี่เราเอาสิบแปดนะคะ เพื่อเราจะได้ดอกใหญ่นะ สิบแปด ไอ้เราตัดออกนะคะ สิบแปด เราก็ถักโซ่ขึ้นไปสาม หนึ่ง สอง สาม เพื่อเราจะไปทำเป็นหลักนะคะ พอเราถักสามเสร็จแล้วเราเพิ่มอีกหนึ่ง เพิ่มอีกหนึ่งนะคะ แล้วเราก็พลิก กลับนะคะ ลงนะคะ ลงอยู่ช่องนี้นะ ช่องแรกนะคะ พันขึ้นมาอย่างนี้ แล้วก็ถักโซ่ล็อกไว้อีกนะคะหนึ่ง หนึ่งครั้ง ทำหลักลงไปค่ะ ทำโซ่ โซ่นะคะ แล้วก็ลง ลงนะคะ แล้วเราก็ทำโซ่นะคะ ถักโซ่อีกหนึ่งครั้ง ทำเป็นหลักขึ้นมา ถักโซ่นะคะ จนรอบเลยนะ แบบนี้นะคะ ลายนี้เขาเรียกลายพัดนะคะ ลายพัดสลับนะคะ เราก็ทำอย่างนี้นะคะ จนหมดแถว ทั้งหมดสิบแปดหลักนะคะ ลงด้วยนี่ค่ะ ลงตรงนี้ด้วยนะ อ่า ถัก โซ่ก่อนแล้วก็ลงค่ะ แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราถักขึ้นไป หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วพลิกกลับ พันหัวเข็มสองครั้ง ลงในช่องนี้นะคะ ช่องนี้เลยนะ แล้วก็ถัก ฟักเข้ามาดักฟักได้เข้ามานะหนึ่งนะคะ ล็อกไปสองครั้งนะ รวบเข้าไปสองครั้ง ทั้งหมดเราทำสามครั้ง ให้เหลือ ห่วงเดียวนะคะ ถักโซ่สาม หนึ่ง สอง สาม พันหัวเข็มหนึ่งครั้ง ลงมาในช่องนี้ เจ็ดหลักนะคะ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แล้วเราก็ลงข้ามเป็นหนึ่งช่องนะ พอข้ามหนึ่งช่องมาช่องที่สองลงเลยค่ะ จะเป็นแบบนี้นะคะ ออกมานะ ถักขึ้นไปอีกนะคะ สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ พันหัวเข็มหนึ่งครั้งลงมา พันหัวเข็มสองครั้งลงมาช่องนี้นะคะ ถักไปนะคะ ขึ้นไปสาม พันหัวเข็มหนึ่งครั้งลงมา แบบนี้นะคะ เอาเจ็ดนะคะ เจ็ดหลัก พอครบเจ็ดหลักเราลงจุดนี้นะคะ เราข้ามไปหนึ่งช่อง อย่าลืมข้ามนะคะ ข้ามหนึ่งช่อง ได้สองแล้วนะคะ แบบนี้นะ นี่นะคะ เราจะได้แล้วนะ แบบนี้นะคะ นี่นะ ตัวนี้นะคะ ไม่ใช่ตัวนี้ ตัวนี้นะคะ ตัวแรก เป็นแบบนี้ค่ะ ลักษณะนี้นะคะ แล้วเราก็ถักไปจนครบรอบ โซ่สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ พันหัวเข็มสองครั้ง ลงช่องเดิม รวบเข้ามาทีละทีละสองห่วงนะ หนึ่ง สอง สาม ถักลงเป็นนี่นี้นะ เป็นหลัก เจ็ดหลัก สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด พอเจ็ดแล้วเราจะข้ามหนึ่งช่อง ข้ามไปหนึ่งช่อง เรามาช่องนี้นะคะ ทั้งหมดเราทำหกนะคะ หก หกกีบนะ หกกีบตรงนี้นะ หกกีบนี่นะคะ เราถักไปอีก หนึ่ง สอง สาม สี่ พันหัวเข็มสองครั้ง ลง โซ่สาม หนึ่ง สอง สาม พันหัวเข็มหนึ่งครั้ง ทำแบบนี้ไปเลยค่ะ เว้นนะคะหนึ่งช่องนะลงมาตรงนี้นะ หนึ่งสองสามสี่ ม้วนนะคะสองครั้งนะ หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม พอเจ็ดแล้วก็ข้ามหนึ่งช่อง ห้าแล้วนะคะแล้วทั้งหมดเราทำหกนะ หนึ่งสองสามสี่ พันหัวเข็มสองครั้ง หนึ่งสองสาม สองสาม สี่ ห้า หก เจ็ด แล้วก็ข้าม ข้ามไปหนึ่งนะคะ พอหกแล้วนะคะ หกกลีบนี้นะ เรามาถัก โซ่หนึ่งสองสามสี่ ห้าหกเจ็ดแปดนะคะ ถักโซ่แปดนะลงมาจุดนี้เลย นะคะเชื่อมตรงนี้เลยนะ เพื่อเขาจะเป็นตัวนี้นะคะ ถักโซ่ไปหนึ่งสองสามพลิกกลับมา เราถักในนี้สิบแปดนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด พอสิบแปดแล้วเรามาชนกับตัวนี้นะคะ นับไปหนึ่งสองสามช่อง แล้วก็รวบเข้ามานะคะให้ชิดๆกันนะเราก็จัดเรียงตรงนี้นะ นี่นะคะ แล้วเราก็ถักโซ่กันไปหนึ่งสองสามครั้งนะ แล้วเราก็มานับหนึ่งสองนะคะลงมาตรงนี้นะ แล้วเราก็ ถักล็อกไว้นะคะพลิกกลับ เราก็ถักอีกหนึ่งครั้ง แล้วเรามา ลงจุดนี้นะคะ มันจะมีช่องเล็กๆนะคะลงไป แล้วเราก็ถัก โซ่อีกหนึ่งครั้ง แล้วก็ลงหลักมา แล้วก็ถักโซ่ อย่างนี้นะคะ ตรงนี้ให้เขาเหลืออยู่นิดนึงนะคะตรงนี้นะ เพื่อเราดอกต่อไปเราจะได้มาชนตรงนี้นะคะ แล้วก็ถักล็อกไว้นะคะ ลง ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆเลยค่ะ เราจะถักสลับนี้ไปตลอดเลยนะคะจนความยาวนะคะ ตามที่เราพอใจเลยนะ เราจะขนาดไหนก็ได้นะคะความยาว เมตรหนึ่งเมตรยี่สิบก็ได้นะความยาวนะ หรือเราจะนับ แต่ละดอกก็ได้นะคะ อันนี้ทำให้ดูนะคะว่าลายแบบนี้นะ เราไปต่อยอดทำอย่างอื่นได้นะคะ ทำเป็นระบายนะคะ ผ้าพันคอ หรือว่าผ้าปูโต๊ะได้นะคะ ได้หมดเลยนะ หรือทำเป็นเสื้อก็ได้นะคะลายนี้นะ เสร็จแล้วนะคะเราได้ครบแล้วนะคะจำจำนวนนะ เขาจะเป็นแบบนี้นะคะ พลิกก่อนนะ นะคะอย่างนี้นะ พลิกให้ดู อย่างนี้นะคะ อันนี้เราเป็นชั้นนี้ นี่นะคะ ตามจำนวนเลย แล้วเราก็มาถักตรงนี้ขึ้นไป หกนะคะหกหลักหนึ่งสองสามสี่ห้าหกนะคะนี่นับตั้งแต่ตัวนี้นะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกนะคะ เราทำไปเรื่อยๆความยาวเลยนะคะ อ่ะเรามาดูกันนะคะตัวดอกที่สอง ถักขึ้นไปสี่หนึ่งสองสามสี่พลิกกลับมา พันหัวเข็มสองครั้ง ลงในช่องนี้นะคะ แล้วเราก็ถักโซ่สามหนึ่งสองสาม พันหัวเข็มหนึ่งครั้ง ถักหลัก เจ็ดหลัก สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แล้วเราก็เว้นหนึ่งช่อง เราไปช่องที่สองแล้วก็รวบเข้ามานะคะล็อกไว้ ถักโซ่ขึ้นไปสี่สองสามสี่พันหัวเข็มสองครั้ง สองครั้งแล้วลงไปในช่องนี้นะคะ แล้วก็ควักเข้ามานะคะอย่างนี้นะ ครั้งละสองห่วงนะ ถักโซ่สามหนึ่งสองสาม พันหัวเข็มหนึ่งครั้งแล้วลงในช่องนี้ค่ะ ช่องนี้นะคะ ทั้งหมดเจ็ดหลักนะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แล้วก็ลงนะคะเว้นหนึ่งช่องลงนะ ก็หนึ่ง สองสามสี่ พันหัวเข็มสองครั้ง ลงอีกนะคะ เก็บครั้งละสองหลักนะคะ สองห่วงสองห่วงนะเก็บไปหนึ่งสองสาม แล้วพันหัวเข็ม ถักโซ่สามพันหัวเข็มหนึ่งครั้งทำหลักเจ็ดหลัก แล้วเราก็เว้น นี่ค่ะ ทำแบบนี้ไปตลอดเลยค่ะ ลายนี้ก็เสร็จแล้วนะคะเสร็จสิ้นนี้นะคะ ถ้าเราถักจนพอแล้ว เราก็ตัดออกเลยนะคะไหมเรานะ ตักถักดอกให้เต็มนะคะ ให้ดอกตัวนี้เต็มนะแล้วเราก็ตัดออก นะคะ ลายนี้ก็เสร็จสิ้นแล้วนะคะ ไม่ยากนะคะ ลายนี้ง่ายๆนะ วิธีถักนะคะ อันนี้วิธีถักนะคะว่าจะทำยังไงลายนี้นะคะ ถักง่ายๆค่ะ ขึ้นต้น ขึ้นต้นไปแปดนะคะ แล้วก็ถักหลักในนี้นะคะ ในช่องนี้นะคะ สิบแปดหลัก ตรงนี้ก็เรียงเหมือนกัน สิบแปดหลักเหมือนกัน แต่เราจะถักโซ่ขั้นหนึ่งครั้งนะคะ แล้วเราขึ้นไป เราก็ขึ้นมาทำเป็นตัวดอกนี้นะคะ เราขึ้นโซ่สี่นะคะ แล้วก็พันหัวเข็มสองครั้ง แล้วลงมาที่เดิมนะคะ พอลงมาที่เดิม พอลงมาที่เดิมปุ๊บ เราก็ถัก ถักขึ้นไปเจ็ดนะคะ ลงมาตรงนี้นะคะ ไปเจ็ด เจ็ดหลัก เสร็จแล้วเราจะเว้นหนึ่งช่อง เว้นหนึ่งช่อง แล้วเราก็มาล็อกตรงนี้ แล้วเราก็ถักขึ้นไปอีกสี่โซ่ พอสี่โซ่เสร็จแล้วเราก็พันหัวเข็มสองครั้ง แล้วก็เพื่อเราทำกลีบนี้ใหม่นะคะ กลีบนี้ กลีบใหม่นะคะ เราจะทำแบบนี้ไปตลอดเลยนะคะ ลายนี้ก็เสร็จสิ้นอย่างนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ กดติดตามให้ด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะ สวัสดีค่ะ